เนี่ยเขาโทรมาบอกเลยลุงถูกหวยหรือเปล่าถูกอะไรวะ
เออ กะลุงปูพองแกะเด้มื้อนั้นน่ะ
ลุงถูกกี่ใบ
หกใบ
หกใบ 17บอก
ป้าสักใบ
อย่างนี้ต้องฉลอง
หกใบ
โอ
นะลุงนะ ปิ้ดบ้านฉลองเลยนะ
สลองยังเอาไว้ประกัน
F F
เอ้าสร้างว่าแถบบาทนี่โอ้ยน่าพ่อแม่พี่น้องป้องไปเอ้ย
เอาวันนั้น FC ให้ก็
ฟาโล
ว่าเสียนว่าเสียขอหมู
FC
ไอ้ตานายไอ้ตานายก็ได้
กระทะจักหมูกระทะจักสุดอยู่
ให้คนละสองใบใช่ไหม
ตานาย ตานายจักใบสี่ป่ะ
บอก วันนั้น
อืม
ใหญ่
โอ้ประทังกะละมัง
FC เอาให้อ่ะ
เอากระปูพองไปให้แกะกระตุกค่อยกับมาเอ็ดคีปูนั่นเด้ปู
แตก
ก็17นั่นแหละอันไข่ที่อัน
โอ้
ใครถูกแขน
ขวัญขวัญ
ใครพักขวัญนั่น
ได้ยินป้า
คอยขวัญ
ไข่
จำลองก็
บู
ทำขวัญ
ดีใจอยู่นะป้าจำลองก็ถูกไม่ใช่เหรอคะ
เออป้าจำลองก็ถูก
คนถูกเยอะแน่นอน เพราะว่าทำคลิปเยอะวันนั้นนะใครก็ทำคลิปออก
ปะโทประทังดีใจน้ำเด้อไอเสือแดงเลย อยู่ซื่อๆเจ้าก็ถือเลขวันนี้แม่ถือรางวัลเด้อค่ะบ่ทันได้ตรวจวันนี้แม่นบ่หรือว่าจังได
นี่เช็คเลยเมื่อกี้
บ่โอ้โห ใช่แม่นบ่ถือรางวัลที่หนึ่งให้เพิ่นเนาะโอ้ยเนาะ
เอาที่หนึ่งออก
ก็เหรอ
961 861มันยังไงล่ะ
โอ้61เอ้าเลขน้ำ61พนก67น้ำหลังเดียวมากเนาะ
เอ้า ดีใจแทนดีใจแทน
ใจยัง ไม่ถูกเพราะไม่ซื้อนะ
ป้านาที
มาค่ะบัดนี้ตามป้า
นาทีเดียวบัดนี้
โอ้
อ่อนมาสิไปเฮ็ดมกหน่อไม้กันเด้อค่ะเด้อ
ที่แรกตอนแก้ไข่เพราะ ไข่ควันโอ้17ลายอยู่หนาเ
แกะ
สิไปเฮ็ดมกหน่อไม้
ต็มอยู่นะ
ลายแล้ว
กันบัดนี้
ดาวรถนิสสัน
ไม่ได้เอาบ่แล้วไม่ได้เอาบ่
บ่ได้บ่มีเงิน เขาก็ซื้อสองใบเลยก็ได้มัน
แล้วเอ็นเลยสิ
โอ้ย
โอเคนะคะ
ครับถือ
ไปค่ะ
17อยู่บ่พ่อใหญ่
เอายาก
อ๋อไข่เขาควัน
เอาไปทายอีหยังจังสิฮอด4-8 นาทีบัดนี้ข่อย
อ้าวตัวที่หาลากไป
ให้ลุงเว้าอัน
โอ้ยบ่ฮู้จักเนาะ
เราไม่รู้นะคะ
รู้ค่อยนะค่อยจนเบิ่งน้ำตู้ปูพอง
ค่อยบ่ได้
ปู
นก
นอน
พองแล้วว่ามาเบิ่งแม่เลข 17
แต่วันนั้นนกโชว์อะนกโชว์ให้
เจ้าหูบ่ลูกนกปิดแก๊สให้แม่หน่อย
พี่ FC ดูไม่รู้ว่าเลขอะไรมันก็ไม่ได้
รู้หรือเปล่าเอามาโชว์แม่เขาแม่กำลังตัดตีนไก่บอกว่าดีใจทำป้าแตนกระโจกต้องไปถ่ายคลิปนกก็เลยทำเป็นลวกอย่างนี้นะ พ่อตู่ของบอกว่า คนไหนไม่ซื้อนะหมาว่ะ คลิปป้าแตนนะ
เออ
ตู่ผ่องพูดนะ
ปูพองนั่นแหละเป็นคนบอก
กันเยอะไหมเอ่ย
พอดีหนูก็
17นะคะ 17
นั่นนะ
ปูพองนั่นแหละบอกว่าค่อยล้างมือก่อนเด้อ
ค่ะ
ค่อยเอาไปทิ้ง
หนูเลยว่าโอ๊ยหนู
17
ค่อยไปทิ้งขยะมา
ว่า
17
โอ้ยค่อยกระหังมีซื้อเนาะ ค่อยถามลอตเตอรี่อยู่มื้อนั่นน่ะ
หมดไป
พี่อ๋อถูกกี่ใบพี่อ๋ออ่ะ
ไม่จะเอาลุงก่อน
ต้มใส่ใบมะขามอ่อนที่ต้มจากกกอกนะคะ
17จริงๆ
ดีมานะครับ
17จริงๆวันนั้นนะลุงได้
ได้กี่ใบ
ลุงได้กี่ใบนะ6 ใบบ่
เอาอีกแล้วหวยออกที่ลุงพลอีกแล้วนะครับลุงถูก
6 ใบ เพราะว่าลุงบอกว่าเยอะอยู่แต่มันเอาเท่านั้นเพิ่นว่าเพิ่นบ่
ถึงไม่ใช่เบา
อ๋อ
มีเงิน
จะล่างรถ
เนาะมันก็เสี่ยงกันเนาะกลัวก็ไม่ถูกเนาะ
เออกลัวไม่ถูก
มันเกิดเลยมั้งก็คือบอกวันเกิดแต่ 17
71 ใช่ไหม17นะ
มันตรงกับวันเกิดลุงด้วยแล้วก็ไข่นะก็ออกมา17เลยปู่ผงแกะวันนั้น
วันเกิดแต่ FC บอกวันเกิด
โอ
น่ะ
อืม้
ที่ว่าเราผูกแขนอันไข่วันนั้นน่ะปู่ผงโซเลยเนาะ
โชว์เลยอ่ะวันนั้นน่ะ
โอ้อ๋อใช่ใช่
โชว์เลย
ทำไมหนูไม่เห็น
หนูไม่อยู่ไงวันนั้น
หนูไม่อยู่หนูไม่อยู่กับเขาหนูไม่อยู่
พี่อ๋อถูกไหมคะวันนี้
ยังไม่ได้ดูเลยครับ
โอ้โธขอใหู้โชคขอให้หมานนะพี่อ๋อนะ
ด
โอ้พี่อ๋อถูกก็ทำเป็นแหมยัง
จากที่เจอมาก็นั่นแล้วเนาะก็ขอให้โชคมันหมานเด้อ
ปู่ลุงบอกว่า FC FC โทรมาบอกว่าเขาถูก
ทุกคนนะคะนี่นะคะ
เยอะนะ
น่าจะ
ไม่
ถูกเยอะ
เยอะนะ
ถูกหรอก
ถ้าตรวจก็
บางคนก็ซื้อ
กี่ใบ
ขอให้
ถูกเยอะ
วันเกิดลุง
ถูกๆ
10 ใบหรือ
พลไง
กันนะคะ
เปล่า
1 1
ถูก
17
1
1 1
9
อ้า
โอ้พี่อ๋อก็ว่าไป
ใช่วันนั้นจำได้ 19กับ 1อะไรนะ
โอ้ย
หนึ่งหนึ่ง
โอ้ยคือสีลายไป
1 1 1 4
ว อ้าว
หนึ่งสี่ 19โอ๊ต
โอ้
6ไม่ได้เลยแหละจบข่าว
ไม่ได้เลย
เลยเหรอพี่อ๋อ
1 9 1 1 9
โอ
รางวัลข้างเคียง้
ไม่หรอก
ย่าไปถามอยู่
นี่ 16 ถูก
นี่เป็นรางวัล
16 ถูกแต่ว่า
ไปถามลอตเตอรี่เขาว่ามันหมดแล้วก็ยา
นี่เป็นรางวัล นี่เป็นรางวัลพี่อ๋อนะคะ
รางวัลปลอบใจ
ก็เลยไม่เอา
รางวัลปลอบใจแล้ว
19 กับ1อะไรนะ
เนี่ย
19กับ861นะ
1 อ๋อ
อ่า
เดี๋ยว
8 6
รางวัล
ไปเอารางวัลที่สอง
ท้าย 3ตัว
861
จ้า
อ๋อ
861
861
รางวัลที่หนึ่งเลยพี่อ๋อ
โอ้ยรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อไม่ถูกแล้วไงไม่ถูกแล้ว
รางวัลที่หนึ่งไม่ได้แล้วแหละ
รางวัลที่หนึ่ง
อืม
ขาย 3ตัว 861
โอ้ดีใจกับลุงด้วยนะครับดีใจกับลุงด้วยนะครับ
ดีใจลุงโซ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหนู
ลอตเตอรี่แล้ว
ยิ้มปีแก้มปี
จะไปขอลอตเตอรี่เขามาโชว์
อ๋อเนี่ย
นั่น
เดี๋ยวก็ออกไปขอลอตเตอรี่มาโชว์
ไปขอไปโชว์
เดี๋ยวจะเอารูปลุงลง
ไม่ขอลอตเตอรี่มาโชว์ด้วย คุณเยอะ FC บอกวันเกิดลุงส่งไลน์มาบอก
โอ้ยทำไม
เสียงลุงเฮกี่นะ
คนถูกเยอะลุงบอกว่าเข้าไปลุง
ย่าทำอะไรทานครับวันนี้
หลายเมนู
ค่ะบางคนเขาจดเอาไว้
วันนี้จะทำต้ม
แล้วหมกเสร็จยังหมกอ่ะ
เขาได้
แกงผมแม่หมดเลย
ยัง
ยายรองก็น่าจะถูก เพราะร้องเฮ
งวด
ลั่น
เออ
แล้วเลขที่บ้านตะพล
ถูกเยอะนะนี่มีคนถูกเยอะนะนี่
974อายุ45วันนี้ออกเลขวันเกิด1 17 มิถุนายน
โอ้โห
FC
ลุงก็เกิดวันที่ 17
ไปเฮจริงๆสั้น
7 สิงหา
หมอหนุ่มก็จะถูกนั่นน่ะ
หมอหนุ่มถูกทุกงวดครับ
หมอหนุ่มก็จะ
หมอหนุ่มน่ะถูกนั่นน่ะเฮแล้วเฮลั่นแล้ว นะ
ดวงดีจริง
ตายแล้ว
เพราะว่าหมอหนุ่มจะตาม17
โอ้เฮลั่นกันเลยนะวันนี้ครับ เฮร้องก็ถูกหมอหนุ่มก็ถูกหน้าบ้านก็มีคนถูกนั่นน่ะ
มีคนถูกนะ
ดีใจที่สุดก็คือลุงถูก6 ใบ
ลงไม่ซื้อ
ลุงถูก6 ใบ
นี่นะครับ ยาพายิ้มแป้นเลยครับ
ค่ะมันกันเนียน
ปัญญาภาพบอกจักยัง
โชว์ใหญ่เลย
เอ้า
อยู่ข้างหน้านะพี่เต็มเลยพี่จ๋า
โอ้
เขาเอาไป
ฉันยื่นโชว์ข้างหน้าเลยนุ่นแต่ออกไม่ได้ออกนอกบ้านไม่ได้ยื่นออกอย่างนี้เลย
เลย ยืดเอามานกเรา
คนถูกยื่นออกโชว์
เราอุตส่าห์พูดไปข้างหลังว่าจะเอาคนเดียวสักหน่อยโอ้ย นี่ครับลุงจริงครับ 17จริงครับ
คนถูกเลขนะคะ
ปิดกั้นอยู่
17 ครับ 17วันเกิดลุงพลครับวันเกิดลุงพล
ในบ้าน
นี่ครับ17ถูกจริงๆครับ
เน่งไม่ได้เอาน้ำบ่
ใกล้ลุง
ไม่เอา
ใกล้ลุง
เออยากก็เห็นจำตาก็บ่ได้เอาน้ำ
กี่ใบพี่ 1 2 3 4 5 6 6ใบไหม
6ใบครับ6 ใบครับ 6 ใบ
ชุดไม่ใช่เหรอ
6ใบ6ใบ
ก่อนก็6 ใบ
6ใบ6ใบ
6 ใบ
ลุงให้6 ใบนะ
6ใบ6ใบโอ้ยเราจับซูมออกข้างหลังคนเดียว ออกไปโชว์หน้าแล้ว
แขนก็17ไง
เออ
ไม่มีใครซื้อหรอ
ถูกเหรอ นี่ก็โดนนะ20ใบ
20ใบมีนัด20ใบเนาะ
ไหน
ไหนนะ
มีนัด20ใบ
เอาให้ดูแค่นี้พอ
มีคนให้ดูหวยนะครับ
อะไร
ถูกเลขท้าย2ตัวนะครับ
หมอหนุ่มเยอะกว่านั้นอีก
หมอหนุ่มกี่ใบหมอหนุ่ม
ได้กี่ใบ
เยอะกว่า
มั่ว
โอ้
เอออันนี้ชัวร์อันนี้ชัวร์
โอ้งวดนี้ถูกทุกคนเลย
ลุงครับนี่พี่นัทมอบให้อีก5-6ใบ
หมอหนุ่มได้เท่าไหร่ หมอหนุ่มได้กี่ใบคะ
เยอะตั้งเยอะ
โอ้
เหรอ
นู่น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 อยู่ในมือหมอหนุ่มน่ะ
ใบมึง
หมอหนุ่ม
พี่นัทถูกกี่ใบแล้ว
นั่นนั่นได้ถุงยางน่ะเอามาโชว์แล้ว
หมอหนุ่มก็ถูกเยอะนะครับผม
หมอหนุ่มถูกเยอะ
พรุ่งนี้เลี้ยงอะไรพรุ่งนี้เลี้ยงอะไร
ไม่บอก
โอเคพรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์พรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์
ถ้าไม่ไปนครหนูไม่ได้
เอามาอีกแล้ว
พอแล้วเนาะเห็นแล้วเนาะ
ไอ้หมอหนุ่มก็ถูกเปล่า
ยังไม่ครบ8 นาทีเลย
หมอหนุ่มไหนว่าหมอหนุ่มถูกด้วย
ครับถูกครับ
หมอหนุ่มก็ถูก
ตามลุงมาตลอดครับ
หมอหนุ่มเราจะถูกมากนะ
หมอหนุ่มก็ถูกครับหมอหนุ่มก็ถูก
บรรยายให้ครบ8แล้วโอ้ย
หมอหนุ่มโชว์หน่อยจ้า โชว์หน่อยจ้า
หมอหนุ่มก็เหมือนกันแค่นี้ครับ
โอ้หมอหนุ่ม
ทุกเดือนครับลุงครับที่ผมเคยพูดกับลุงครับ17เจ๊ก็มาครับ ก็ฟาดซื้อหมดครับทุกที่ครับ
กี่ใบละ
ก็เยอะฟาดซื้อหมด
เอามาโชว์หน่อย
ลุงจะกินอะไรพรุ่งนี้หนูเลี้ยง
ครับ
เฮ้ย
ทำให้ YouTube ด้วยกันกินนั่นแหละ
โอเคโอเคได้ค่ะจัดไปยังไม่ได้ ยังไม่ได้เลย ลุงจะเลี้ยงอะไร
บอกพี่แค่ผมไป
ลุงจะเลี้ยงอะไร
เอาไปนี่เอาไปทำบุญถวายพื้นศาลาดีกว่า
โอเคโอเคโอเค
อย่าไปขึ้นเงินแล้วก็ทำบุญ
โอเคเดี๋ยวหนูฝากไปด้วย
เดี๋ยวกักตัวครบ14 วันก็จะถวาย
เหลือแค่วันเดียวเนาะกักตัวเนาะ
ฮะเดี๋ยวจะ
อย่าไปลดปฏิทินเขา อีกอาทิตย์หนึ่ง
อีกอาทิตย์หนึ่ง
หมอหนุ่มจะได้เยอะหมอหนุ่มจะได้เยอะ แต่ยังไม่โชว์
วันนี้วันดีใจนะคะ
ค่ะก็ ฝาก โอ้ย ข่อยเอ่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ย่าด้วยนะจ๊ะ
อ๋อ นี่ก็ได้แค่ครับ แต่ไม่บอกกี่ใบครับ ก็ฝากซื้อทุกที่ครับ
ขายตั้งแต่หมอหนุ่มแล้วค่ะ
โอ้
ได้หลาย
ลุงได้หลาย
ไม่อั้นเลยนะหมอหนุ่มน่ะ
ครับ ไม่อั้นครับลุงครับ ผมเล่นไม่อั้นครับ
หมอหนุ่ม
ต้องไปถามลุง
เพราะว่ามีคนซื้อวันเกิดผมไง 17 อ่ะ ตามมาเยอะมากอะนะ
โอ้ย ไข่มันนะ ละเห็น 17 เขาก็ไม่ได้
ข้างบนนั่นออก
ลงมาถามเขาแล้วเขาว่ามันหมด ก็เลยไม่
861 เปล่า
น่าจะได้ไหมครับ
ประมาณนี้แหละ
วาสนาซอยอ่ะ